นี่นะครับลูกค้านะครับหยิบบัตรคิว ไว้นะครับเดี๋ยวเข้ามารับนะครับ ทำขึ้นไม่ทันนะทุกคน
นำบัตรคิวไปด้วยนะครับแล้วนำบัตรคิวมารับนะ
ทางร้าน จะเน้นมะพร้าวแน่นๆเลยนะครับ35 บาทนี้ ได้กี่ชิ้นครับพี่
มี5 ชิ้นค่ะ
5 ชิ้นนะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดคุณนายนะครับก็อยู่ที่ร้าน ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ขายดีมากๆนะครับทำไม่ได้หยุดมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ขายกล่องละ35 บาทนะครับ3กล่อง100นะครับ เบอร์โทรร้านนะฮะ062 531 3000นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็087 729 7822นะครับ ทำไม่ได้หยุดเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็กครับ
พี่เอ็กซ์นะครับก็เป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ทำไม่ได้หยุดเลยนะทำ2เตาเลยนะครับ มีบัตรคิวไหมครับพี่ อ๋อนะฮะ นี่ครับผม ขายกล่องละ35 บาทนะฮะ3กล่อง100แล้วก็มีบัตรคิวนะครับทุกคน
กรอง
ทำไม่ได้หยุดเลยนะทุกคน
ป้าเดี๋ยวลูกค้ามาเอา3กล่องอ่ะ3กล่องได้ยัง ไปหน้าร้านไปก่อน สักครู่นะครับคุณลูกค้าแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับคุณลูกค้า แป๊บนึงนะครับ
ลูกค้ารอนะครับ ยืนรอเต็มหน้าร้านเลยนะครับพี่ทำไม่ทันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวจากที่ไหนครับพี่
บ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วเลยนะครับผม ก็ของขึ้นชื่อที่ สมุทรสาครเลยนะครับผม
ป๋าถ้าไม่ทันให้ลูกค้าหยิบบัตรคิวไปนะแล้วจ่ายเงินไว้
ทำที่ไม่ทันนะครับลูกค้ามาถึงก็มาหยิบบัตรคิวค่อยมารับของได้นะครับ มี กี่สาขาครับพี่ของร้านเราสาขาเดียวนะครับ
สาขาเดียวครับผม ครับ
ก็จะขายที่ตลาดคุณนาย
วันจันทร์กับวันพุธครับผม
ทุก วันจันทร์กับวันพุธนะ
ครับผม
ครับ ทางร้านเรามีรับออกงาน นอกสถานที่ไหมครับ
รับครับผม
รับนะฮะก็เป็นงาน
ทุกงานครับผม
เลี้ยงงานสังสรรค์งานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็รับหมดเลยนะฮะ
ได้ครับ ครับผม ครับผม
ก็ติดต่อมาทางร้านได้นะครับเบอร์โทรก็ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
ครับผม
ส่วนมากก็จะอยู่ในเขต
ส่วนมาก
สมุทรสาครใช่ไหมครับพี่
สมุทรสาครและกรุงเทพครับผม
ครับ
เข้ากรุงเทพ
ส่วนมากเลยก็จะสมุทรสาครแล้วก็เข้าไปในกรุงเทพนะฮะ
ครับผม
ครับ นะฮะ เรียกได้ว่าอยู่ที่ตลาดนัดคุณนายนี่คือ
วันจันทร์กับวันพุธครับผม
ครับวันจันทร์กับวันพุธนี่คือลูกค้าเยอะมากครับทุกคนผมเดินผ่านมาตะลึงตกใจมากครับลูกค้ามุงอะไรกันนะครับ ตอนนี้คือลูกค้าไม่อยู่นะเพราะว่าลูกค้ารับบัตรคิวไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวมารับนะครับ นี่ต้องจ่ายตังค์ไว้ก่อนไหมครับพี่
ครับผมรับบัตรคิวแล้วจ่ายเงินไว้ครับ
ครับแล้วก็เอาบัตรคิวที่เรารับไปแล้วก็เข้ามายื่น
ครับผม ใช่ครับ
เอาของได้นะ
ครับ
ครับ ถ้าเป็นตลาดที่นี่วันหนึ่ง ลงเยอะไหมครับพี่ถ้าเป็นมะพร้าว
ลงเยอะไหม
ครับ
ก็บอกใช้มะพร้าวเพราะที่นี่ใช้ประมาณมะพร้าวประมาณ800ลูกครับ
โอ้
ถ้าเป็นเนื้อนะ
ครับผม วันละ800ลูกเลยนะ
ครับผม
ถ้าเป็นเนื้อ
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
เราเน้นเนื้อมะพร้าวเป็นหลักครับ
ครับนี่นะครับ หลักๆเลยก็จะเน้นเนื้อมะพร้าวเลยนะครับ
ครับผม
ดูนะครับแป้งจะน้อยใช่ไหมครับพี่
ครับ
สีแป้งจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับจะเป็นแป้ง
ครับผมเป็นแป้งข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวดำนะครับ
ครับผม
มะพร้าวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมะพร้าวจาก
บ้านแพ้วครับ
สมุทรสาครบ้านแพ้วนี่คือของขึ้นชื่อเขาทางนี้อยู่แล้วนะครับ ทำ สองเตานะทุกคนไม่ทันนะครับ
น้ำมะพร้าวก็มีครับ น้ำมะพร้าวแท้
น้ำมะพร้าวก็มีขายนะ ขวดเท่าไหร่ครับพี่
35 บาท3ขวด100ครับ
35 บาท3ขวด100นะฮะอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าว เป็น
ครับไม่ได้ผสม
ครับมะพร้าวแท้เลยใช่ไหมครับ
ครับเอาเนื้อมาทำขนมครับ
นะฮะ นะฮะตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเอาเนื้อไปทำเป็นขนมบ้าบิ่นนะ น้ำก็จะเอามา ใส่ขวดขายนะครับขวดละ35 บาท3ขวด100นี่นะครับ
กล่องสั่งน้องผู้หญิงไว้เลย ประมาณ10 นาทีครับ
ลูกค้านะครับหยิบบัตรคิว
ข้าวก่อนนะ
ไว้นะครับเดี๋ยวเข้ามารับนะครับ ทำขึ้นไม่ทันนะทุกคน 35 บาทนี้ ได้กี่ชิ้นครับพี่
มี5ชิ้นค่ะ
5 ชิ้นนะฮะนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะทุกคน ทำขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะฮะ บัตรคิวนะครับ
ฟ้าฝากล่องให้เขาดูเลย
อ๋ออันนี้ก็เป็น แบรนด์ทางร้านนะฮะ X กับ N นะครับขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ
ลูกค้าเดินซื้อของก่อนนะสักครู่นะ
หอม หวานหอมมันอร่อยนะครับเบอร์โทรร้านนะครับตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะฮะรับออกงานนอกสถานที่นะครับ
ลูกค้าจับบัตรคิวก่อน
แป๊บหนึ่ง
35 บาทค่ะ
100ครับ
เป็น100พอดีนะคะ
มา
ค่ะค่ะจบแล้วค่ะ
ประมาณ10 นาทีครับลูกค้าครับเดี๋ยวรอขนมสุกสักครู่นะครับ
เอาบ้าบิ่นสองกล่อง
ครับลูกค้ารับบัตรคิวด้านหน้าก่อนครับ
คุณลูกค้าหยิบบัตรคิวก่อนนะ
ลูกค้าหยิบบัตรคิวก่อนนะครับ <laughs> หยิบบัตรคิวแล้วจ่ายตังค์ไว้
หยิบบัตรคิวแล้วจ่ายเงินไว้นะครับคุณลูกค้า
ประมาณ10 นาทีครับลูกค้า
<laughs> เนี่ย ขนมบ้าบิ่นบัตรคิวนะครับร้านนี้
เดี๋ยวรอขนมสุกสักครู่นะครับ
ไม่หยิบบัตรคิวไม่ได้กินนะครับเพราะว่าคิวแน่นมากนะครับทำขึ้นไม่ทัน ใช้มะพร้าววันละ800ลูกนะทุกคน
เอ้ยสองกล่อง
ไม่ธรรมดานะครับ
2 กล่อง
สองกล่องสองกล่อง
เอาแบงค์ร้อยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มีแค่สาขาเดียวนะครับร้านนี้
กินไหม วิวกินไหม
วันลูกค้าจับบัตรคิวก่อนนะคะรอประมาณ10 นาทีค่ะ
หยิบบัตรคิวแล้วจ่าย
เอากี่กล่องดีคะ
รบกวนจ่ายเงินไว้ก่อนนะครับคุณลูกค้า แล้วกี่กล่องสั่งน้องผู้หญิงเขาเลยครับ
3 กล่อง 100ค่ะ ประมาณ10 นาทีค่ะเดินเล่นก่อนนะคะ
ตัวที่อยู่ในกล่องนี่คือ มีเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขามารับ
หาข้างหลังพี่กรอบเขาลงไปแล้วใส่กล่องไว้เลย
พี่ให้ขายที่นี่มานานยังครับพี่
ก็ประมาณผมประมาณ2-3 ปีครับผม
เริ่มขายตัวขนมบ้าบิ่นนะฮะ
บ้าบิ่นขายมาประมาณ4 ปีแล้วครับ
ครับขายมาประมาณ4 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากเลยนะฮะ
ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
ต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหมกว่าลูกค้าจะติดเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
ทนเวลานิดนึง
ครับ
เราต้องรับ
น้ำมะพร้าวมีนะครับ ครับลูกค้ารับบัตรคิวด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวรอขนมสุก10 นาทีครับลูกค้า
หยิบบัตรคิวนะครับทุกคน
ครับกี่กล่องนะครับ กล่องครับหนึ่งกล่อง
35 บาทจ้ะรบกวนจ่ายเงินไว้ก่อนนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าเดินซื้อของก่อนนะครับ นำบัตรคิวไปด้วยนะครับแล้วนำบัตรคิวมารับนะ
ขอบคุณนะครับ
ทางร้าน
เบอร์สองเบอร์สอง
จะเน้นมะพร้าวแน่นๆเลยนะครับ
สักครู่นะครับคุณลูกค้า
ลูกค้าบอกเดินผ่านหอมหอม <laughs> นี่ลูกค้าใส่แมสนะทุกคน
ครับ
ครับ แต่หอมจริงครับผมก็ใส่แมสก็หอมมากครับ
คุณลูกค้ารบกวนหยิบบัตรคิวก่อนนะครับหยิบบัตรคิวแล้วจ่ายเงินไว้นะ ประมาณ10 นาทีนะครับสั่งน้องผู้หญิงเลย
ครับ
ครับผม
นี่นะครับ หยิบบัตรคิวแล้วก็
น้องผู้หญิงสวยหน้าร้านเลยครับ
สั่งแม่ค้าได้นะครับ
แล้วจ่ายเงินไว้นะกี่กล่องดี
35 บาทค่ะ
35 บาทครับผม
นี่ค่ะ
ลูกค้าจดด้วยนะครับลูกค้ากี่กล่อง
เอาลูกค้าถือบัตรคิวไว้
ลูกค้าถือบัตรคิวไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ของครับ
แล้วเราไปเดินเล่นก่อนเหรอคะ
ครับผมเดินซื้อของก่อนครับคุณลูกค้า
ครับ
ครับถ้าเป็นน้ำมะพร้าวทางร้านก็จะเป็นน้ำมะพร้าวแท้ 100% เลยนะครับทุกคน
นะครับ
เนื้อเขาก็จะออกไปเป็น ทำขนมบ้าบิ่นนะครับ ให้ลูกค้ามาถึงหยิบบัตรคิวได้เลยนะครับ
ครับรับบัตรคิวแล้วจ่ายเงินไว้ก่อนนะครับลูกค้าเดี๋ยววนกลับมารับ
แล้วที่กล่องนี้ครับสั่งน้องผู้หญิงสวยๆหน้าร้านเลยครับ กล่องนึงนะครับ ครับผม35 บาทครับคุณลูกค้า
ครับผมให้ดูนะครับเป็นบรรยากาศนะฮะตลาดนัดคุณนายนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับคึกคักมากนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ขวัญใจคนเดินตลาดนัดคุณนายเลยนะครับ ลูกค้าเข้าไม่ขาดนะครับ
หลอดอยู่ได้เลยนะครับคุณลูกค้า
พี่เอกบอกว่าขายมาแล้ว4 ปีนะฮะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับกว่าลูกค้าจะติดนะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับพี่
โอ้หลายอาชีพพี่เป็นลูกจ้างขายของ
ครับ
หลายอาชีพครับล้มลุกคลุกคลาน
ล้มลุกคลุกคลานทำมาทุกอย่างแล้วนะครับก็
ครับผม
มาเรียกได้ว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จยังครับ ก็ไป
ก็ยังต้องไปเรื่อยๆครับผมครับผม
เรื่อยๆนะครับผมว่าโอเคแล้วครับสุดยอดมากครับ
ครับผม
ร้านนี้ผมก็ต้องขอบคุณ พี่อลงฟูดดี้นะครับผมก็ติดตามมาจากช่อง YouTube พี่อลงฟูดดี้นะครับก็เข้าไปติดตามพี่เขาได้นะครับก็เป็นยูทูบเบอร์ อีกช่องหนึ่งนะฮะที่รีวิวตลาดนัดร้านอาหาร ทั่วไปนะสนับสนุนพ่อค้าทำมาหากินที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่
ครับ
ชายมากนะครับที่แนะนำมาให้มา ติดตามมาร้านนี้นะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับพี่วันนี้นะครับก็ขอให้ยอดขายปังๆนะครับ
ครับผม
ครับร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับตลาดนัดคุณนายจังหวัดสมุทรสาครก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็ เป็นขนมบ้าบิ่นบัตรคิวนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
ขอบพระคุณนะครับ